หลายคนก็อาจจะมีความสงสัยนะคะว่าทำไมพวกเราจะต้องตื่นเต้นกับการย้ายราศีของดาวเสาร์ขนาดนั้น เพราะว่าในทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ ดาวเสาร์ก็เป็นดาวใหญ่เป็นดาวประธานฝ่ายบาปเคราะห์นะคะ เป็นตัวแทนของความอดทนความรับผิดชอบ ผลกรรมเก่า ดาวโทษ ดาวทุกข์และก็ด้วยความหมายเหล่านี้นี่แหละค่ะ ก็เลยทำให้ผู้คนทั้งหลายต่างก็หวาดกลัวดาวเสาร์มากที่สุดและในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ปี 2569 นี้ ดาวเสาร์ก็กำลังจะเคลื่อนตัวออกจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีน จะย้ายออกจากภพพันธุเข้าสู่ภพปุตตะแทน และแม่หมอก็อยากจะบอกกับชาวพิจิกล่วงหน้าก่อนเนาะว่าในช่วงตั้งแต่กลางเดือนกุมภาถึงพฤษภาคม ช่วงเวลาประมาณ 3 เดือนครึ่งนะคะ ที่คุณอาจจะต้องเผชิญบททดสอบความกดดันจากดาวเสาร์นะคะ อาจจะมีความรู้สึกไม่ค่อยสบายกายสบายใจสักเท่าไหร่ แต่เมื่อเข้าสู่ช่วงครึ่งปีหลังค่ะชาวพิจิกบอกเลยว่าชะตาชีวิตของคุณจะพลิกฟื้นจะสามารถลุกขึ้นมายืนหยัดได้อีกครั้ง และก่อนที่จะไปฟังคำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ แม่หมอขอแรงใจด้วยการกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นค่าครูให้กับแม่หมอกันด้วยนะคะ ก่อนที่พวกเราจะไปดูดวงชะตาส่วนตัวนะคะ แม่หมออยากจะเริ่มต้นด้วยการเตือนสติทุกๆคนก่อนนะคะ ด้วยภาพรวมของดวงเมืองของประเทศไทยในช่วง 2 ปีครึ่งจากนี้ไปนะคะ เมื่อดาวเสาร์ย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะคะ ในทางโหราศาสตร์ดวงเมืองและดวงโลกนั้น ดาวเสาร์กำลังจะไปโคจรอยู่ในภพวินาศค่ะและถ้าหากเรามองย้อนกลับไปเมื่อ 30 ปีที่แล้วนะคะ ดาวเสาร์ก็เคยอยู่ในตำแหน่งนี้นี่ละค่ะ นั่นก็คือช่วงประมาณปี 2539 ถึง 2541 คุ้นๆไหมคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือช่วงที่เกิดวิกฤตต้มยำกุ้งนั่นเอง แม่หมอพูดแบบนี้นะคะ ไม่ได้ต้องการให้ทุกคนตื่นตระหนกหรือว่าหวาดกลัว จนไม่กล้ากระดิกตัวทำอะไร แต่แม่หมออยากจะย้อนเวลากลับไป เพื่อให้พวกเราทั้งหลายไม่ประมาทในการใช้ชีวิตค่ะ เพราะเมื่อใดก็ตามที่ดาวเสาร์เข้าไปอยู่ในมุมนี้ก็แปลว่าเศรษฐกิจโดยภาพรวมนะคะ มันจะมีแนวโน้มของความฝืดเคืองและก็หดตัวอย่างเห็นได้ชัด เอาล่ะ มันอาจจะมีเรื่องของสภาวะการเงินที่ฝืดเคืองนะคะ เงินหายาก ประชาชนในประเทศส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเกิดปัญหาหนี้สินครัวเรือนขึ้นมาอย่างมากมายนะคะ และตรงนี้เราก็จะต้องวางแผนรับมือ คาถาสำคัญที่เราจะต้องท่องให้ขึ้นใจก็คือเงินสดคือพระเจ้าค่ะ แม่หมอขอให้ชาวพิจิกนะคะ จากนี้ต่อไป ทำตัวโลโปรไฟล์ ทำตัวสมถะ ช่วงนี้ไม่ใช่จังหวะของการที่เราจะไปอวดความร่ำรวย ใช้ชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือย อะไรที่พอจะประหยัดได้เราก็จะต้องประหยัดไว้ก่อน อย่าเอาเงินที่มีนะคะ ไปลงทุนแบบมั่วซั่วโดยเด็ดขาด และก็อย่าไปทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงเกินตัวเอาเป็นว่านะคะ ก่อนที่เราจะควักเงินออกจากกระเป๋าเราก็จะต้องคิดให้รอบคอบนะคะ คืออะไรที่มันจำเป็นก็ใช้จ่ายไปเถอะค่ะ แต่อะไรที่มันซื้อมาแล้ววางทิ้งไว้ไม่มีประโยชน์นะคะ สิ่งเหล่านี้เว้นได้ก็ควรที่จะละเว้นนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้ก็จะมาถึงคำพยากรณ์ดวงชะตาของคุณนะคะ เมื่อดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนสหัชชะที่หมายถึงเพื่อนสังคมการเดินทาง พี่น้องนะคะ ย้ายเข้าสู่ภพปุตตะที่หมายถึงการลงทุนสิ่งใหม่ บุตรบริวารนะคะ สิ่งที่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของคุณ เอาล่ะ เมื่อดาวเสาร์ย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะคะ 2 ปีครึ่งจากนี้ไป นี่ก็จะเป็น 3 จุดเปลี่ยนนะคะ ที่ตัวคุณจะต้องเตรียมรับมือกันให้ดีสำหรับจุดเปลี่ยนแรกของชาวพิจิกนะคะ นั่นก็คือเรื่องของเพื่อนสังคมการเดินทาง แต่ว่าทีนี้นะคะ เพื่อนจะพาเรารวยหรือว่าเพื่อนจะพาเราเครียดนั้น เราก็จะต้องพินิจพิจารณากันให้ดี ความหมายดีๆค่ะชาวพิจิกแปลว่า 2 ปีครึ่งจากนี้ไป เพื่อนสังคมคนรอบข้างหรือว่าพี่น้องของคุณ เขาจะมาชวนคุณไปทำธุรกิจนะคะ หรือว่าจะชวนคุณไปลงทุนในโปรเจกต์ใหม่ๆ สิ่งที่จะต้องทำในช่วงนี้นะคะ มันอาจจะหนักและก็ท้าทาย งานที่เพื่อนชวนไปทำนั้นก็จะต้องใช้ความอดทนค่อนข้างสูง ช่วงแรกๆก็ถือว่ามันจะมีปัญหาจุกจิกนะคะ มีความเครียดหรือบางทีเราก็จะต้องทะเลาะกันบ้าง บางท่านนั้นนะคะ คุณก็จะต้องเดินทางบ่อยๆ เพื่อไปดูงานไปติดต่องาน แต่ถ้าหากคุณจับจุดได้เมื่อไหร่นะคะ แล้วก็มีความอดทน มีความขยันที่มากพอ ธุรกิจที่คุณลงมือทำ ธุรกิจที่คุณสร้างทำนั้น ก็จะนำพาคุณไปสู่ความมั่งคั่ง ความร่ำรวยได้ในระยะยาวค่ะ จุดเปลี่ยนต่อมานะคะ ชาวพิจิกนั่นก็คือการเดินทางจะนำมาซึ่งสิ่งใหม่ๆ สหัชชะก็แปลว่าการเดินทางระยะใกล้ๆนะคะ หมายถึงการติดต่อสื่อสาร และเมื่อดาวเสาร์เข้าราศีมีนก็ย่อมจะทำให้เจ้าชะตามีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางไปติดต่อเจรจาประสานงานบ่อยขึ้น เดี๋ยวก็ไปดูบ้าน เดี๋ยวก็ไปดูที่ดิน เดี๋ยวก็ไปคุยกับลูกค้าต่างจังหวัด บางคนก็จะต้องเข้าอบรมเข้าสัมมนาศึกษาเรียนต่อในระดับสูง หรือบางคนนะคะ ก็แปลว่าคุณอาจจะต้องไปออกบูธขายของนำเสนอสินค้าผลิตภัณฑ์นะคะ และก็การเดินทางเหล่านี้กำลังจะนำโอกาสทางธุรกิจนำไอเดียใหม่ๆ หรือว่าโชคลาภมาให้กับชาวพิจิกนะคะ จุดเปลี่ยนที่3นะคะนั่นก็คือเรื่องของพี่น้องและลูกหลานดาวเสาร์นะคะเมื่อไปอยู่ในเรือนใดก็ย่อมจะทำให้เจ้าชะตาเกิดความทุกข์ใจในสิ่งนั้น2ปีครึ่งจากนี้ไปนะคะดาวเสาร์กำลังจะกดดันให้คุณจะต้องรับบทพี่ใหญ่นะคะหรืออาจจะต้องขึ้นไปเป็นเดอะแบกของครอบครัวก็ได้เป็นไปได้นะคะว่าพี่น้องอาจจะนำพาความเดือดร้อนมาให้ลูกหลานจะเกิดปัญหานะคะแล้วมาขอความช่วยเหลือจากคุณบางคนนะคะก็จะต้องไปร่วมหุ้นกับพี่น้องหรือว่าทำกิจการบางอย่างด้วยกันซึ่งมันก็จะต้องอาศัยความปรองดองนะคะสามัคคีกันได้ก็เรียกว่าจะรวยกันยกตระกูลแต่ถ้ามันทะเลาะกันนะคะตกลงกันไม่ได้ก็จะเกิดปัญหายืดเยื้อยาวนานเกิดความทุกข์ๆยากๆลำบากใจในเรื่องของผลประโยชน์แทนนะคะตรงนี้ชาวพิจิกคุณก็จะต้อง make sure จะต้องคุยกันให้ชัดเจนก่อนมีเอกสารสัญญาก่อนนะคะที่คุณจะควักเงินไปลงทุนนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะชาวพิจิกจุดพลิกชะตานะคะที่จะทำให้คุณไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องเศร้าเพราะดาวเสาร์นะคะหรืออย่างน้อยคุณก็จะมีความผ่อนคลายในการดำเนินชีวิตนะคะนั่นก็คือการย้ายของดาวพฤหัสบดีนะคะในช่วงปลายเดือนสิ้นเดือนพฤษภาคมเนื่องเพราะว่านะคะในที่สุดแล้วดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนการเงินและปุตตะก็จะโคจรหลุดพ้นออกจากความเป็นมรณะส่งผลทำให้เจ้าชะตานะคะคุณกำลังจะได้คลายออกจากปัญหาทางการเงินที่มีอยู่ได้สักทีดาวพฤหัสบดีในช่วงครึ่งปีหลังจะโคจรเข้าสู่ราศีกรกฎนะคะซึ่งก็เป็นภพสุภะได้มาตรฐานสูงเด่นเป็นมหาอุดแน่นอนนะคะว่าดาวพฤหัสจะโคจรสัมพันธ์กับดาวเสาร์ในราศีมีนจึงส่งผลทำให้นะคะในช่วงครึ่งปีหลังเงินทองรายได้จะไหลมาเทมาสู่ตัวคุณมีโอกาสที่ชาวพิจิกนะคะจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตจาก connection จากการลงทุนดังนั้นนะคะชาวพิจิกทั้งหลายในช่วงที่ดาวเสาร์อยู่ในราศีมีนคุณอย่าได้ปิดช่องทางในการสื่อสารนะคะอย่าได้ปิดกั้นตัวเองใครที่ตกงานว่างงานหรือว่าอยากจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะก็จะต้องกล้าทักกล้าถามกล้าเข้าสังคมกล้าที่จะไปสมัครงานหางานแสวงหาโอกาสอยู่เสมอดาวเจ้าเรือนสหัชชะเข้าไปอยู่ในภพปุตตานั้นก็หมายความว่าเจ้าชะตาจะต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสังคมใหม่ๆจะต้องเดินทางบ่อยขึ้นจะต้องเหนื่อยหนักกับการประสานงานพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นดังนั้นค่ะชาวพิจิกอย่าได้เก็บตัวนะคะแม้ว่าคุณพื้นฐานจะเป็นคนที่ชอบอยู่เงียบๆโลกส่วนตัวสูงแต่ว่าปี2ปีนี้แม่หมอขอร้องให้คุณเปิดใจนะคะไปงานเลี้ยงรุ่นไปงานสัมมนา ไปพบปะผู้คนนะคะ เพราะว่าโชคของคุณจะอยู่ตรงที่เราได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคนอื่น ข้อต่อมานะคะ ก็คือการเลือกคบบัณฑิต ดาวพฤหัสบดีที่เป็นมหาอุดนะคะ แปลว่าเราจะต้องคบคนที่ดี คนมีความรู้ผู้ทรงคุณวุฒิ แล้วเขาจะพาคุณไปสู่หนทางที่เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ประเด็นสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือความจริงใจต่อมิตรสหาย ดาวเสาร์ชอบความจริงใจชอบความหนักแน่นนะคะ ถ้าคุณจริงใจกับเพื่อน เพื่อนก็จะจริงใจกับคุณ และก็ถือว่าสุดท้ายจะกลายเป็นเพื่อนตายที่จะพาคุณไปร่ำรวยด้วยกันนะคะเอาละค่ะ สุดท้ายนี้แม่หมอก็ขอให้ชาวพิจิกนะคะ ขอให้คุณจงสนุกสนานกับการเข้าสังคมใหม่ๆ พยายามกอบโกยมองหาโอกาสจาก connection ระดับมหาอุดให้เต็มที่นะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและทีมงานนะคะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคล แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ